Gaming เย้ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับนั่นก็คือนนท์อ้าวไปไหนอ่ะ นนท์ไปไหนอ่ะ เฮ้ยนนท์หายเฮ้ยนั่นไงนั่นไงแขกรับเชิญพิเศษของผมที่ผมก็จะไม่ได้มาครับ ฮัน
เอ้า
Speedrunner Hunter นั่นเองเอาลงไปทำไม
เอ้า มันออกไปแล้วไงอ่ะ
Speedrunner versus Hunter นั่นเองคนที่เป็น speedrunner เราต้องหนีครับส่วน hunter เราต้องไล่ฆ่าคนหนีเรามาเริ่มสุ่มกันเลยมาผสม หาให้น้องสุ่มกันเลย เดี๋ยวพี่ดูให้มันแปลว่าอะไร กดสุ่มกดสุ่ม อ่าพี่ดูให้อ่า hunter นะนนนไปผู้ล่าแต่เวลาพี่ Speedrunner นนต้องไล่ฆ่าพี่นะ ไปเอาของให้นน
ไอ้มันเร็วจังอะ
อ่ะแล้วกล่องนี้นะกล่องเขียวฝั่งขวาทุบออกเลยทุบออกเลย เปิด
เออ
ถ้าพี่รอดได้นะพี่ก็ชนะครับ
ทำไมมีบล็อกด้วยอ่ะ
เอาไปเอาไปหนีได้อ่ะ พร้อมยังครับผมพร้อมแล้ว พี่ขอหนีรอเลยแล้วกัน น้องผมก็เป็นผู้ล่าส่วนผมเป็น speedrunner นะครับ
พูดดาดาบอะ
ให้มันมาให้ผู้ล่าอยู่นู่น
เราไม่ให้อาหารหมาเลย
ให้ดิพี่ไม่ให้พี่ต่อให้ไม่ให้ให้สักตัวหนึ่งอะ ให้ได้ป่ะเรา เฮ้ยให้ได้ด้วยอ่ะไปได้ไงอ่ะอะไรนะ หมาหมาหมาน้องจะกัดพี่ เฮ้ยหมาน้องจะกัดพี่อ่ะกัดมันมันอ้าจมน้ำไปแล้วฮะ มันกัดพี่ไม่ได้หรอกไอ้ไอ้ผู้ล่าไปดีกว่าหนีผู้ล่าแล้ว
เอ็มอะไรตามหลังอ่ะ
มันกัดพี่ไม่ได้ มันกัดพี่ไม่ได้หรอกเพราะพี่ใส่ชุดเกราะ <laughs> ไปแล้ว ตึมตึม ทำไมผู้ล่าถึงไม่ล่าผมมาเนี่ย เฮ้ย มันเอาแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ย ช่วยด้วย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  ถ้าผมตายคือผมจบนะครับ แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
ไอ้ป๊อปเอ็มมันวิ่งเร็วจังวะ
แอปเปิลไงกินแอปเปิลดิ
เรียนเดอร์
เออปีผมเนี่ย speedrunner ส่วนน้องฮันเตอร์ เก็บเราต้นไม้จ้าเด็กตะวันเด็กตะวัน เออมาตีผมอ่ะ อุ้ยอุ้ยย้ายไปข้างในเลย ไปแล้วครับปึ้ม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  ปึ้ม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  ปึ้ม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  ปึ้ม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  ไปไหนวะ เฮ้ยอะไร อะไร สวัสดีครับว่าไงฮันเตอร์อะไรอะไรล่าผมก็ต้องชนะผมไม่ได้ อุ้ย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 
หมา
ผมต้องฆ่าฮันเตอร์ได้นะผมจะชนะนะครับแต่ฮันเตอร์ฆ่าผมไม่ได้ เออ มันเป็นตัว ไอ้เจะ ผมเที่ยวขวานสู้เออ เออเออตีแรงจังวะน้อง เราฆ่าหมาตัวเองอ่ะนี่แหละ
หาหมาไม่ค่ะ
ไอ้น้องต้องสู้กับพี่ดิเออ
เอา
เออ เออก็มาดิฮันเตอร์ หมาหมาน้องพี่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวพี่จะตายแล้วครับไปแล้วครับผมไปแล้วครับ
เจ้าหมา
เว้ยเว้ย ดึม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  มาเนี่ยมีการอ้อมเห็นนะ มาดิดิเอ้ยมาดิใครชนะมาดิเอาดิสู้กันเลยเนี่ยไม่ต้อง speedrunner เนี่ยสู้กันไปเลยสู้กันไปเลยสู้กันไปเลย สู้กันไปเลย ไม่ต้องไม่ต้องรีเลียสอะไรทั้งนั้น
คุณเนี่ยคุณมีหมาหรือยังอ่ะ
พี่ไม่มีหมาพี่ไม่พี่ต่อให้
ไม่ยหมามึงอ่ะ
มันกัดไม่ได้หรอก
หมาตัวนึงอยู่อ่ะ
เออ เออมาสิมาสิไปก่อนไปก่อนใจเย็น มาสิน้องมาเลย กิฟไปแล้วสุดท้ายเรามาสู้กันต่อตัวเลย มา นี่แน่ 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 นี่แน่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 เออ
ไม่ฉันบอกกินอาหารเลย
ชนะครับผมผมชนะไปแล้วครับก็ฮันเตอร์ก็เป็นผู้แพ้ครับ
เอ็มห้าตี เอ็มห้าตีโนเอช่องหนี
อัดคลิปอยู่